คลิปนี้นะคะเซล kapook จะพามาชมกับรถเก๋ง ห้า ประตู Eco Car นะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยได้รับความนิยมใช้งานมากๆเลยนะคะ ดีไซน์กระทัดรัด แถมยังได้ฟังก์ชันสุดครบครันกันอีกด้วย กับรุ่น Mitsubishi Mirage นะคะ คันนี้ได้ตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ โฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คุณผู้ชมคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยนะคะ ก็มาพร้อมกับรูปลักษณ์แบบโฉม Minor Change กันเรียบร้อยแล้ว และสภาพเนี่ยสวยงามพร้อมใช้งานมากๆนะคะ คุณผู้ชม ได้ระบบเกียร์ออโต้นะคะ ในรถราคาถูกๆสุดคุ้มนะคะ วันนี้ปกติหน้าป้าย สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท รับส่วนลดเหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมที่ตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับชุดไฟหน้านะคะ สภาพดีใสแจ๋วไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีคราบเหลือง ฝากระโปรงเดิมๆบางๆ ไม่มีรอยบุบนะคะคุณผู้ชมคะชุดไฟเนี่ยสภาพดีทั้งสองฝั่งเลย แก้มข้างกันชนแนบชิดสนิทเดิมจากโรงงานนะคะคุณผู้ชม กันชนด้านล่างคันนี้นะคะ ก็สีสวยเนียนกริบมากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาพร้อมกับตัวคิ้วโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นตัวกระจังหน้าดีไซน์แบบโฉม Minor Change ที่เป็นเอกลักษณ์สวยงามมากๆ ด้านข้างของตัวรถนะคะคุณผู้ชมคะซุ้มล้อนะคะ สภาพดีโค้งมนสวยๆเลยแล้วกับตัวล้อนะคะ ซึ่งคันนี้เป็นล้อของเดิมจากโรงงานมานะคะ มาในตัวซีรีส์ยางขอบ สิบสี่ นิ้วนั่นเองนะคะสำหรับด้านข้างของตัวสีรถนะคะคุณผู้ชมคะสีดำสภาพสวยๆ ไม่มีรอยบุบรอยชนมา มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างนะคะ ที่สีสวยเนียนเดียวกับตัวรถด้วย แล้วก็ได้เป็นระบบแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบออโต้นะคะนี้มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเลยนะคะ ด้านบนนะคะผู้ชมคะตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะได้เป็นหลังคาสภาพเดิมๆไม่เคยสาดสีหรือว่าทำสีมา ด้านข้างมีคิ้วกันสาดมาให้ด้วย ติดตั้งฟิล์มมาให้พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ภายในของตัวรถคันนี้เนี่ยนะคะ จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ ซึ่งตกแต่งไปด้วย piano black นะคะผู้ชมคะส่วนสภาพด้านในเนี่ยของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นตัวซอกนะคะ สีแห้งๆเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมภายในนะคะของตัวรถเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ คอนโซลดูแลรักษามาดีมากๆ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยคราบกาว มาพร้อมแอร์แบ็กถึงคู่หน้า ได้เป็นเครื่องเล่นเดิมจากโรงงานมาด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ เป็นหน้าจอ Mitsubishi Motor ดูหนังฟังเพลง เชื่อมบลูทูธได้นะคะ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากๆ แล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบปรับมือหมุนนะคะนี่ก็ใช้งานดีเช่นเดียวกันนะคะ แอร์เย็นฉ่ำตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มาพร้อมกับตัวภายในเบาะนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะคะ แล้วก็เป็นลายกราฟิกลายใหม่ด้วยนะคะ ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะ ใช้งานคือดีมากๆนะคะ ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนั่งอย่างสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะคะ ด้านบนนะคะพรมหลังคาสวยๆไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยยันมานะคะ แล้วก็ได้เป็นเม็ดอาร์ครอยดอทสภาพสวยๆเดิมๆนะคะสำหรับด้านท้ายคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะ มาพร้อมกับตัวชุดไฟท้ายเนี่ยสภาพดีมากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกรอยร้าวมา กันชนไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ และภายในของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นซอกสีแห้งๆเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่เคยพ่นซอกทำสีหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ภายในของตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะพรมหลังคาสวยเดิมไม่มีร่องรอยเจิมรอยยันนะคะ ด้านบนดูสูงโปร่งนั่งสบายมากๆ แล้วก็มีพื้นที่ไว้สำหรับวางของด้านหลังด้วยนะคะ นี่ก็มีพื้นที่เก็บแยกเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะคะคุณผู้ชม ตัวเบาะเนี่ยก็พับง่ายนะ คือมืออีกข้างไม่ว่างนะคะก็ใช้มือเดียวนี่แหละคุณผู้ชมคะในการพับเบาะนะคะ เบาะน้ำหนักเบา แค่นี้เองง่ายๆนะคะ ก็เพิ่มพื้นที่ในการวางของกันได้อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อที่ด้านข้างเลยนะคะสำหรับด้านข้างฝั่งคนขับฝั่งนี้นะคะคุณผู้ชมคะสภาพสีสวยๆเนียนๆกันแบบรอบคัน ภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้าพับตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในซอกเนี่ยจะเป็นซอกสีแห้งๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่เคยพ่นซอกทำสี ไม่เคยมีการตอกตะเข็บมาใหม่อย่างแน่นอน ภายในตัวเบาะนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่มีรอยฉีกรอยขาดฟองน้ำฟูๆไม่มีสุดตัวเลยนะคะ แล้วก็ด้านในมีตัวกันลื่นกันไถลมาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างที่พับเก็บแล้วก็ปรับมุมมองได้แบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะมีมัลติฟังก์ชันมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะไมล์วิ่งไปแสนต้นเท่านั้น แล้วก็เครื่องยนต์ด้านหน้าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ลิตรเบนซินนะคะคุณผู้ชมค่ะ เครื่องเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ไม่เคยมีการแต่งเครื่องมาอย่างแน่นอน แล้วก็ภายในของตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมสภาพนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีนะด้านคันหน้าเนี่ยนะคะ ก็เป็นเม็ดอาร์ครอยดอทจากเดิมๆโรงงานกันอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับด้านบนฝากระโปรงนะคะ โลโก้นะคะสติกเกอร์มอกจากโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็คันนี้เนี่ยนะคะก็ได้เป็นแผ่นกันความร้อนสภาพสวย ไม่มีรอยฉีกรอยขาด วันนี้จากราคาปกติ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ลดเหลือเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอด ที เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะสักกระปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ